จะเข้าไปดูส่วนข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามพี่กันมาเลย พี่กันจะพาไปว่าวันนี้จะมีกิจกรรมทำพิซซ่าหรือเปล่านะ อ่าเรามาดูบรรยากาศในร้าน
และเราจะพกคาปิบาร่ามา
โอเคอ่ะพี่กันนำไปเลย นี่ค่ะ เข้าข้างหน้าหน่อยลูก ดูวิวมีน้ำตกด้วยนะ ใช่ ไป เข้าไปดูสิคะ ยังมีกิจกรรมทำพิซซ่าไหมคะ อ้าวไปไหนละมีอยู่ใช่ไหมคะ งั้นจะทำหน้าอะไรมามาติดต่อตรงนี้ก่อนลูก มาค่ะ ชู ค่ะ เอาเดี๋ยวดูว้าวพี่กันจะสั่งทำเซตพิซซ่าเนาะสองเซตให้เนาะ อันนี้คืออะไรคะ อ่ะดูซิมีอะไรน่าสนใจ เอาอะไร หนูจะกินอะไรทุกทีวันนั้นหนูกินอะไรนะ อ้าวสั่งก่อนนะคะแล้วก็เอามอคค่าให้พ่อเนาะ มอคค่า พาสต้ากินเหรอพิซซ่าก็จะกินพาสต้าก็จะกินแล้วจะกินไหวเหรอ หิวเหรอ โอเคสองก้อนให้น้องเนาะ <coughs> ว้าวนี่วิวไม่รอแล้วมีปลาด้วยนะ ไปไหน อ้าวนี่ระหว่างนั่งรอลมเย็นๆข้างนอกเย็นกว่านะคะ เรานั่งรอ นี่ สนุกเลยเอ๊ะ <laughs> มันเอียงใช่ไหม
เปิดบางงานวะ
นี่ที่ดูแลเนาะ <laughs> นี่ โอเควันนี้เด็กๆมาทำพิซซ่าด้วยตัวเองเลยโรยแป้งก่อน
กินขาพ่อ นี่อ้าวไม่ต้องกลัวตกกินได้เลย
เอาเก้าอี้มานั่งก็ได้นะ นะพ่อเอาเก้าอี้หน่อย นี่
เอาละนั่งไหม นั่งไหม
โกโก้อันไหน
อ้าวกดเลยกดแบนๆเลย
มันได้เป็นอะไรนี่
ยืดเลย อ้าว ใช่ไหม ว้าวแข็งแรงเลยยืนไหมยืนมันจะนี่กว่า อ้าวยืด เลยนี่เอาแผ่นโตๆเลยนะ ยิ่งยิ่งยิ่งเลย เดี๋ยวแม่ช่วยแม่เอาให้มันแข็ง
ลุกขึ้นยืนทำดิ
อ้าวน้องยืน
อ๋อไข่ทำนี่ไข่ทำนี่
อ้าวกิ้งเลยน้องกิ้งเลย
มาช่วยกันทำเนาะ เออ
มันเหนียวใช่ไหม มันเหนียว
แป้งเหนียวเหนียว
มันแก่หมดแล้วก็อยู่
น้องกิ้งเลย กิ้งเต้
ใช่ไหม
สองแผ่น ได้ช่วยก็น้องไปละ
ให้ช่วย
ยายช่วยก็ ต้องต้องทำเองเลย เออ
อืม
เอามันมันเต็มวงนั้นเลยนั่นนะเพื่อน
อ้าวทีนี้พี่กันแล้วนะ เอาให้มันตามตามวงนี้เลยนะคะ
มันได้ตามวงเลย
อ้าว ได้ยัง อ่าคุณยายช่วยอ่าคุณยายช่วย
มันพ้นแล้วนะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ไม่ยอมไม่ได้
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวพี่เขาช่วยจิ้มจิ้มเลยเดี๋ยวพี่เอาไปใส่ซอสให้น้องแล้ว จัดสวยๆเลย ต่อไปใส่อะไรคะพี่กัน
กา
ไส้กรอก
นี่ก็
อืม
อันนี้ ใช่ไหม
มะเขือเทศจิ๋ว
อ่า
<laughs> หยิบใส่จับดีๆค่ะ ใช่ พี่กันใส่ชีสแล้ว
นี่ค่ะ
ว้าว อ้าวนี่พี่กันเสร็จแล้วพี่กันจะยกไปใส่เตาแล้วนะคะ ตามกันมาเลย ควันเยอะเลย ว้าว กับเตาโตโร่นี่ เตาเจ้าโตโร่นี่เลย ว้าว เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขากำลังใส่อยู่นะคะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่เขามาใส่ให้ค่ะ อ้าวถ่าย
นี่ก็ได้ลูก เนี่ยข้างล่างตัวเนี่ย
ว้าว ตอนนี้น้องใส่อะไรบ้างนี่ มีอะไรบ้างคะ
นี่แหมปูอัดก็นั่นก็เจ้า เก่งนิดนึง ตั้งหน้าตั้งตาทำแตะ คิดกะ
เลยชิ้นหนึ่ง แล้วชีส อ่า นี่พี่กันมาช่วยแล้วข้างๆแล้ว
ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจ รู้หมดเลยอ่ะหาตึ้งหมดเลยตั้งใจกันเลยอ่ะ
นี่เสร็จยัง นายกไปไหมยกไปที่เตาเจ้าโตโร่ไหม ป้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเนาะ นี่น้องจะไปที่หน้าเตาเองเลยไป เดินไปเลยค่ะเดินผ่านควันไปเลย ปุ๊บ นี่ลูก หาพี่กัน หาพี่กันเลย ว้าวนี่ หันหน้ามาหน่อยโชว์พิซซ่าของน้องหน่อยว้าววันนี้มาทำพิซซ่าฮาวาเอียนเดี๋ยวเราจะมาชม ชิมฝีมือของเด็กๆกันนะคะ อร่อย ตอนนี้รีบวิ่งไปทำกล่องแล้วนะคะ อันไหนของน้อง ว้าวนี่วาดกล่อง
ทำไปแล้วเหรอ
ตอนนี้เด็กๆออกแบบกล่องพิซซ่าของตัวเองก่อนนะคะน้องจะเป็นหน้าอะไรนะ
หนูเหรอ จะเอาเป็นหน้าแบบทอแพทเทิล
พาพัทโท น้องมารอพิซซ่าของน้องแล้ว อันไหนของน้องนะ แล้วมีคนมาแล้วกล่องพิซซ่าพี่ ได้ไปให้พี่เขาแพ็คใส่กล่องให้เลยไป อ๋อของพี่กันเหรอ
ไว้รอบ
อ่าเอากล่องวางให้พี่เขาเลย ของพี่รักกัน กล่องยังไม่เสร็จไม่เป็นไร
ไประบายต่อในร้านก็ได้
นี่ อ่า ถือดีๆนะคะพี่กัน ไปแล้วพี่กันไปแล้ว โอ้ยน้องรอเลย เดี๋ยวน้องรอแป๊บนึงนะคะ อืม พิซซ่าของน้องปันรัก
อ้าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้พิซซ่าได้แล้ว ไปเลย เดี๋ยวให้คุณตาคุณยายชิมนะคะ อ่า ตอนนี้ จะไปทานข้าวแล้วก็ไปตกแต่งกล่องพิซซ่าต่อเลย เอาไปอวดคุณยายเลยนะคะ อ้าว เข้ามาถึงด้านในแล้ว
จะวาดรูปเค้กอยู่แม่
ค่ะก็ว่า นี่
รู้จักว่า ร้านรู้จักว่า
พิซซ่าของน้องว้าว
Yummy.
เออขอน้องกินเนาะ
ให้คุณตาคุณยายคนละชิ้นสิ มีตั้งหลายชิ้น แบ่งไหม อ่าแบ่งเลย
ค่ะค่ะยายเอาเนาะ ไปหยิบเนาะ เอาค่ะ
อ้าว ให้คุณตาชิม ฝีมือน้องรักนะคะ
น้องปันรักอันนี้ของยายใช่ไหมชิมดูก่อนเนาะ ไม่ต้องปรุงเนาะ อืม อร่อย มือนอกแหละ
เป็นไงบ้างคะน้องปลาลักไหว <laughs> โอ้ทำกล่องเองด้วย ว้าว ลมมันพัดใช่ไหม นี่ไหนพิซซ่าของพี่กัน ว้าว ปิดไว้ด้วย ว้าว ชิมฝีมือตัวเองละ อร่อยไหม
อ่าป้อนป้อนบอก
ออกได้
อืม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 
ต้องเสร็จใน ใส่อะไรได้
ค่ะ แล้วน้องกินอะไรมันกินปูอัด อันนั้นคืออะไรชีส ใช่ไหม
กินแล้ว ชอบเลย นี่ของไหนไม่รักกันหรือว่า
สตรอเบอรี่ไง
ของหมดด้วยเหรอ